นะครับจะมาทำนมเย็นนะครับ อย่างแรกก็เทเฮบูบอยลงไปก่อนนะครับ
ช้าๆไม่ต้องเต็มแก้ว พอ
แล้วก็
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝานะครับ แล้วก็
แล้วก็เทใส่แก้วนั้นเลย ใส่แก้วว่างที่วางไว้
ระวังด้วย
ค่อยๆใส่ ชืบ
ใส่ลงไปเลยนะครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็นี่ นม
ตามด้วยนมนะครับ
ใส่นี่ลูก ใส่นี่ก่อน
นมใส่นี่นะครับ
ให้เกือบเต็ม
เกือบเต็ม
บีบไปเรื่อยๆ บีบไปอีกครับ อันนี้ชงเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
บีบไปอีกนึงครับอีกครับ
อีกหนึ่ง
ครับ
พอแล้ว
อีกครับอีกครับ พอครับพอครับโอเค
<laughs> วางนมแล้วนะครับ
แล้วก็เทนมไปครับ
เทลงไปในนี้นะครับ
ครับ เทเอาให้หมดครับ อันนี้คือช้อนครับ อันนี้คือช้อน
ชงเลยใช่ไหม
แล้วก็บีบน้ำร้อนครับกดน้ำร้อนลงไปครับ
ในนี้เหรอ
เอาแก้วใช่ครับ กดเลยกดตรงกลางนี่
ตรงกลาง
นั่นแหละกดเลยค่อยๆกดกดปล่อยกดแล้วก็ปล่อย
นี่
มากดให้ ถ่ายไว้นะ นี่ กดน้ำ
พอยัง
กดอีกครับ กดอีกครับ
ร้อน พอยัง
กดแล้วก็ชงครับ
ชงได้เลยนะครับ
ใช่ เอาช้อนคนๆให้เข้ากันก่อนลึกๆชนให้เข้ากัน
<laughs>
คนไปเรื่อยๆคนให้สีแดงๆข้างล่างมันหาย
ได้เลย
นั่นแหละค่อยๆคน
ชงไปเลย
ใช่
เปิดนมเหรอ
แล้วก็เอานี่ครับนี่ อันนี้ดูนะน้องโนดูนี่ตรงนี้ ใส่แก้ว
แก้วโอเค
ใส่แก้วเล็กเหมือนเดิมใส่แก้วเล็กเหมือนเดิม เทให้ตรง ออกไหม
ออกเลยแค่นี้
ออก ค่อยๆ มาที่ไหนบุ๋ยทำให้ลองสิ
โอเค
มันออกช้า
มันออกช้าดูดิ
ลองมานี่ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน
ไปแล้ว
ย่อๆหน่อย ย่อๆย่อๆย่อๆ เดี๋ยวไปเรื่อยๆให้เต็มแก้ว
แล้วก็เทลงไปในนี้
ใช่
พอยัง
พอแล้ว
โอเค
เทเลย อร่อยปะล่ะ
อร่อย
เทเลย
เทลงไปเลย
ใช่ หมดเสร็จก็วาง วางเหมือนเดิม
เอาวางไป
แล้วก็ บีบน้ำร้อนอีก กดเข้าไป มา กดเอง กดสิ เออ กดงั้นแหละ
พอยัง
เออ กดอีกเลย
โอ้
อ่ะ กดให้ บุช่วยกด ฮึบ ฮึบ
<laughs>
ฮึบ ฮึบ โอเค คน แล้วก็คนใช่
คนเหรอ
ค่อยๆคน เอาจุ่มลงไปเลย
ไม่ มันมีตัวอะไรอยู่ในนี้ด้วย
มีอะไร เอาออก เอาเขี่ยไว้ในนี้เลย
ไม่ลงไปวะ
แรงๆกระเทาะแรงๆเลย ออกไหม
ไม่ออก ล้างน้ำล้างน้ำ
ล้างน้ำเลย ล้างน้ำ โชว์ฝีมือเอง อ่ะ จัดการ
จัดการชง
คนๆไป
ลึกอยู่นะ
เออ คนไปเลย ไปเลย คนช้าๆนะ ไม่ต้องแรงนะ คนให้เข้ากัน แล้วไงต่อ
เทลงใส่แก้ว
ใช่
ร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อน
มา กูทำให้ นี่ จับไว้นะ
ร้อนไหม
แล้วก็เทนมไปเลย
ว้าว
โอ้ย นมเย็น
โอเค เทหมดป่ะ
เอาได้นมเย็นแล้ว แล้วไง เอาหลอด เตรียมหลอด
หลอดอยู่ไหนเอ่ย
เอาอันนี้
ต้องเปิดแบบนี้แหละ
เปิดอันหนึ่ง ชึบ เอาหลอดมา เออ ลองดูดิฝีมือ คนๆก่อน เอาหลอดจิ้ม คนๆ เออ แล้วหันหน้ามา บอกคนดูด้วย เร็ว เป็นไง
อร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อย
โชว์ดิ โชว์ ลองโชว์หน้ากล้องด้วยดิ ถือดิ ถือดิ เออ เป็นไง
พอแค่นี้ บ๊ายบาย
แค่นี้โอเค